มันมีสัตว์ใหญ่นะ
มันเออมันมีสัตว์ใหญ่
อ๋อแม่งจิก
มาแล้วนะครับ เรามาถึงซาฟารีเวิลด์แล้ว
เนี่ย ที่แม่งยิงเนี่ยใช่ปะวะ
พาฮัมเมอร์และฮาเล่มาเที่ยวซาฟารีเวิลด์ครั้งแรก
ต้องให้เขาข้ามไปก่อน
นกอุ้ยนก
นั่นไป
นกอะไร ฮาเล่เห็นนกอะไร
รถนี้
นกนี้เหรอ อ่ะอ่ะ ฮาเล่ดูนกอ่ะฮาเล่มันยืนตรงนี้
กินตัวเดียวอิ่มเลย
เมื่อ
อืมฮาเล่ยืน
มาลาย
นกเต็มเลยไหม
ต้องเลี้ยวไป
ฝั่งนู้นมีม้าลายนะฮาเล่
นี่นี่นี่นกอะไร
ขับช้าๆได้ไม่ต้องรีบตรงนี้ ระวังสัตว์ด้วยนะจ๊ะ
คอแม่งที่แม่งกินนก
ถ้าที่จะแดงอุ้ยมันบินมันบิน
จับจับ
มันบินได้
เด็กตื่นเต้นเลย
บินได้สองตัวเลยอะไรเหรอ
เด็กตื่นเต้นมาก
ม้าลายเจออีกด้วย
มีเจ็บม้าลาย นี่ฮาเล่ม้าลายอยู่ทางนี้ลูกฮาเล่ดูม้าลายฮาเล่ไปนั่งกับนนท์ไหม เห็นม้าลายปะไปนั่งกับมานนท์ไหม เห็นไหมนก
เฮ้ย เมื่อดูนกอะไรเนี่ย
แล้วปลามีวะนะ
ฮะ
เยอะจริง
มีนะ มีปลา เพราะว่านกมันจะต้องกินปลา นี่ไงม้าลายฮาเล่
ม้าลายกำลังกินหญ้าอยู่
ม้าลายกินหญ้า
ม้าลายมันร้อนเข้ามาในร่มเลยอะไรหล่นเลย
เขาต้องอะไรนี่มาด้วย
โอ้ เอาอะไร
อะไรหล่นเลย
เอาอะไรมาใส่อ่ะ
อะไรมันกินได้จะเจอตัวเยอะๆอุ้ย
ไป
มีมีลูกม้าลายด้วย
นี่ตัวจริงอยู่นี่ไปดูรูปไหมอะลูก
อะไรเห็นม้าลายไหม
เห็นตัวจริงไหมเนี่ย
ฮะ
เนี่ยตัวจริงเนี่ย
<laughs> ทำไมหนูไม่ดูตัวจริงระวัง
เห็นตัวจริงไหมเนี่ย
ตัวจริงเต็มเลยใช่ไหม
เออ
มีบางอยู่ข้างนอกมีบางอยู่ในนั้นใช่ไหม
นี่มันอันนี้มันนกอะไรวะ
นกฟลามิงโก้
นกที่มันอยู่ตามทะเลอ่ะ
ไม่ใช
no ไม่ใช่นกฟลามิงโก้หรอกนก
่
เดี๋ยวก่อนมันจะมีป้ายอยู่นกอะไรก็ไม่รู้ ป้าย
ที่มากินปลาแล้วยัดไปในคอเยอะอะกินปลากินกบอ่ะ
อันนี้เห็นนกไหมลูก อันนี้ตื่นเต้นไหม
เฮ้ยมันบินได้ด้วยเหรอ
บินได้เลย
อันนี้ตื่นเต้นไหม
โอ้ยโอ้โหยังออกลูกด้วยนนท์
ไหน
นี่ไง
ไหนอ่ะ
เนี่ย
ไหน
บนบนบนต้นไม้อะครับ
เห็นรังป่ะ
เขาอนุรักษ์ไว้เนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่หรอนนท์
นั่นไงนกไอ้นั่นน่ะ นก
เฮ้ย มันบินได้มันไม่หนีเหรอ
นกกาบบัวใช่ไหมนั่นน่ะมันเขียนอยู่น่ะ
เออ เอาไม่ใช่มันบินได้มันไม่หนีเหรอวะ
อุ้ยม้าลาย เจอเจอม้าลายตัวจริงอีกแล้วทำไมม้าลายตัวจริงเยอะล่ะ
อ่าเขาเลี้ยงไว้เยอะไงให้เด็กๆได้ดูเยอะๆไง
เอาไปไปไปก่อนไป
เอ้ย
เอ้ย
อยากไปให้มันไปก่อน
โอ้ไทยต้องให้เขาข้ามถนนไปก่อนถึงเราจะได้
อ่ะดูคนนี้ คนนี้ดูอะไรอะครับ
ที่ที่มันมีแต่ของกิน
ฮาเล่ดูอะไรอะครับ ฮาเล่ดูอะไรครับ
รถเสือ
ดูแต่งตัวด้วย อ
ใช่นี่มีแต่ของกินนะ
ืม
ไปได้เขาข้ามไปแล้วโอ้ย
มันเหมือนแบบเป็นศพ มันเหมือนว่าเป็นที่ของสัตว์หมดเลยนะ
อูฐเห็นอูฐไหมให้มาอูฐภาษาอังกฤษว่าไง คาอะไร camel
คาเมล
ใช่ไหม camel อูฐอุ้ยอูฐเขามองรถดูดิเห็นไหม
คาเมลมองรถ
อืม camel อันนั้นนั้นรถของเจ้าหน้าที่เห็นไหมเป็นลายม้าลายนะเห็นไหมคะมะ
รถของเจ้ามา
เออเจ้าหน้าที่เขาจะคอยดูแลสัตว์พวกนี้แหละลายม้าลายฮัลโหล bye bye ใคร bye bye อูฐเหรอ
อันนี้คือรถเจ้าหน้าที่ไหมแต่เจ้าหน้าที่เขาอยู่ใช่ไหมน่ะใส่หมวกอยู่น่ะใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
เขากำลังนอนหลับอยู่ในรถใช่ไหม
<laughs> กำลังนอนหลับ
แม่
ไงอูฐเห็นไหมเห็นไหมเห็นอูฐไหม
นี่ตัวนี้อ่ะน่ากินกว่า
เมื่อ
อุ้ยนก
เอาเบาเพลงหน่อย
นกกับอูฐใช่ไหมน่ะอูฐมา
ไหนม้าม้าลาย
อะไร
ม้าลาย zebra
เนี่ยมึงดูมันไม่หนีเลย
อะไรที่บ้าอยู่
yes zebra
จะไปไปป่า
มันจะหนีไปไหนอ่ะ
ม้าลาย zebra
บ้า
นี่ไงกูรู้แล้ว
นี่ไงซีบ้าอยู่ฝั่งนี้นี่
ที่มันเป็นลูกสูงเนี่ยใช่เลย
ไหนครับ
ซีบ้า
ลูกมันยังไม่โต
zebra
ไหน
โตแล้วจะเป็นอย่างนี้
ไหนครับ zebra อ๋อ
แถวบ้านเราอ่ะที่มันบินลูกสูงเยอะอะ
อันนี้นกกระจอกเทศไหนเอ่ยนกกระจอกเทศ
ใช่เหรอ
บ้า
โอ้ยนู่นนู่นนู่น
ไหนนะ
พี่บ้านี้
อะไรอะ
ที่มันบินล่อนๆหาตามนกไอหาตามพวกทุ่งนา
บ้า
zebra
พี่บ้า
zebra มาหาเล่หน่อย
ถ้าเราออกไปเราจะเจอตัวอะไรเยอะแยะ
zebra นอนหลับเห็นไหม zebra นอนหลับ
มึงว่ามันมีหลุดไปข้างนอกบ้างไหม
มี
ไม่มีมีเหรอ
เยอะแยะ
อันนี้ซีบ้ากำลังกินน้ำอยู่
มีดิ
ใหญ่บ้าว่าใหญ่ปะล่ะฮะดูกลางไง
อุ้ยมีมายีราฟอยู่ตรงนู้นนี่ไงยีราฟเดี๋ยวเราจะได้ไปให้อาหารยีราฟกันตรงนู้น
ฮะ นี่ซีบ้าใช่
เฮ้ยมันคันนั้นมางั้นน่ะ
กลัว ซีบ้า มันน้ำ
อะไร
เนี่ย
ซีบ้า
เออนี่เปล่า
อันนี้น่าจะรถของเจ้าหน้าที่ดิ
เป็ด เป็ดในน้ำเป็ดเอาเป็ดบินแล้ว
ขับเหี้ยอะไรขนาดนั้นนะไอ้เหี้ย
เป็ดบินแล้วเอาเป็ดบินแล้วเอาเป็ดบิน
มีลูกมันด้วยนะ
เป็ดบินแล้วอะ
เป็ดเหรอ <laughs> ไม่ใช่เป็ดมันคือนก
เป็ดมัน เป็ด
นกครับ
เหมือนกับยางไง
แล้วเป็ดมันจะบินได้ไงมันว่ายอยู่ในน้ำนั่นน่ะ
ออก
อันนี้นกกาบบัวนกกาบ
มันมีนกข้างนอกมาอยู่ด้วยเนี่ยนนท์
เนี่ยสายพันธุ์มันในบด
นะ
เนี่ยเนี่ยคือตัวแค่เนี้ย
อะไร แล้ว
ตัวนี้ร่อนอยู่
รถจะมากินน้ำดูเหรอ
แต่คอที่มันกุย
แล้ว แล้วมา
นกกิน
ใหญ่อะ
กินน้ำดูเหรอ
น้ำเออนกอ่ะดูนกกินน้ำอยู่เหรอดูดินกกินปลาครับ
เนี่ยตัวที่กุยใหญ่
นี่น้องน้องรุ่นนี้
อื
นี่เป็ดอยู่ฝั่งนี้เป็ดอยู่ฝั่งนี้นี่เป็ดเป็ดว่ายอยู่เต็มเลยมันอ่ะมาดูกับอานนท์บ้าล่ะเป็ดว่ายอยู่เต็ม
ม นกอันนั้นนกอะไร
เป็ด มันไปไปแล้วมันมิน ฝั่งนี้นั่นนั่นเราจะน้ำดูเหรอ
นก น่ะ
เนี่ยเนี่ยนกไทยบ้านเราอะเนี่ยนนปีแดงๆเนี่ย
นั่นนั่นนั่นเราจะน้ำ
นกมันกินน้ำเหรอ
เห็นนะ
อืม
นี่
อีที่มันอยู่ชายเลอ่ะ
นี่เป็ดอยู่ฝั่งนี้นู่นนู่นเนี่ยเป็ด
แล้วจิ๊บปิ๊กไง
เออนี่มันไม่ได้เอามานี่นะมันมาอยู่เองมั้งเนี่ยนะ
เป็ดนู่น จะน้ำดู เรามาตรงนก
เนี่ย
ฮะ
แล้ว
กูแปลงไงนกอะไรวะเนี่ยแม่งบนล่มเลยเนี่ย
เราจะน้ำดู
นกแม่งอยู่ ตามทะเลเนี่ยนกพวกเนี้ย
เออ
นกมาลาบูสโต
เนี่ยมึงดูเว้ย โอ้ยแดกตัวเดียวอิ่ม
นี่มาดูนกกลางปีกดินกอะไรกันนกมาลาบูเหรอ
เนี่ย เออ
กลางปีกเห็นไหมที่มันมีไอเนี่ยเหงือกค่อยมาเขาเรียกอะไรคอห้อยห้อยนั่นน่ะนก นกมาลาบู
ตัดปีกว่าดูเว้ย
อืมปีกสวยไหม
ตัดปีกเห็นป่ะมันบินไม่ได้เห็นป่ะ เห็นป่ะ
P
เห็นแล้วเขาตัดปลายปีกออกเห็นไหมตัวใหญ่เนี่ย
M M ตัวตัวนี้ใช่ไหม
หน
ตัวนี้ใชู่ไหม
เออ แต่ปุ๋ยตัวใหญ่เขาตัดปีก
ทำไมเขาต้องตัดปีกอ่ะ
ตัดไม่ให้มันหนีไงมันนกนอกนะ
ตัวนี้นี่
อืม
นะ
แดงๆนั่นลูกไรเหรอ
ก นานา นา
น่าจะใช่
ไม่
แต่ไอ้นกไอ้เนี่ยพวกเนี้ยเขาไม่ได้ตัดปีกเลยนะที่มันอยู่เยอะๆเนี่ย
อา
อืม
มันเกิดเองมั้ง
ฮาเล่ชอบไหม ฮาเล่ชอบไหมนกเต็มเลย
พ่อโบ๊ ทนู่นเนี่ยบอกบ้านยีราฟ
ยังให้พวกใหญ่ๆเนี่ยเอาปีกออกแม่ง
พ่อโบ๊ท
เออก็ไหนดูปีกข้างเห็นป่ะ เห็นป่ะ
เยซูคืออะไร
เห็นป่ะดูปีกเห็นป่ะ
เออซอยออกไปอ่ะ
อุ ตปิลาไป
เออเขาตัดออกไม่ให้มันบินเนี่ย
เยซูจะมาเดินได้
ไหนคน
นกตัวไหน
กูก็ตัดไอ้นี่ออกเลยนี่หว่า
เออ
เนื้อข้างบนน่ะ
พ่อโบทต้องให้นก
เฮ้ยไม่เนื้อปีก
ตัวนั้นมันข้ามไปก่อนอย่า
เหรอ
เนี่ยแต่อย่างไอ้พวกเนี้ย
เพิ่งไป
ไอ้พวกเนี้ยเขาไม่ได้ตัด
จอดก่อน ให้นกมันข้ามก่อน
ไอ้นอน
อืม
เนี่ยพวกเนี้ยเขาไม่ได้ตัดเพราะว่ามันออกลูกออกหลานในนี้แล้ว
ให้นกมันข้ามไปก่อนนะคะ